ขยี้ ANIME ตัวอย่างโลกอันสมบูรณ์ตอนที่ เจ็ดสิบสอง หลังจากที่ซือหาวเดินทางมาถึงที่หุบเขาอมตะหรือตระกูลฉินเนี่ยเรียบร้อยแล้วซือหาวก็มีนะครับการเนี่ยนับถามหาเกี่ยวกับสารทุกข์สุขดิบเนี่ยของปู่นะว่าปู่ของเขาเนี่ยเฮ้ยเคยมาที่นี่แล้วตอนนี้น่ะอยู่ที่ไหนแน่นอนว่านะครับทางด้านเนี่ยผู้อาวุโสของหุบเขาอมตะบ่ายเบี่ยงไม่ยอมตอบบอกว่าปู่เนี่ยขึ้นสวรรค์ไปแล้วสุดท้ายซือหาวเนี่ยก็เกิดบันดาลโทสะโมโหนะเพราะเนื่องจากเห็นร่องรอยการต่อสู้แล้วก็เลยเนี่ยนำทาสเนี่ยของทางด้านนะครับสาวรับใช้เนี่ยเพื่อมาล้วงความลับในสมองสุดท้ายเนี่ยก็รู้ว่าปู่เนี่ยบาดเจ็บสาหัสเอาแล้วไงพอหลังจากนั้นซือหาวก็เกิดการบันดาลโทสะนะครับแล้วก็สู้กับไปทางเนี่ยผู้อาวุโสของหุบเขาอมตะ สู้กันยกแรกเนี่ยซือหาวสามารถชนะนะครับผู้อาวุโสเนี่ยของหุบเขาอมตะได้พอเนี่ยหลังจากการชนะเนี่ยผู้อาวุโสฉินฟ้าเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้ครับซือหาวเนี่ยไปเจอกับน้องชายของตัวเองซึ่งน้องชายของตัวเองเนี่ยก็ชื่อชินหาว นะครับชินหาวเนี่ยแน่นอนแหละว่าเขาเนี่ยโดนเลี้ยงดูมาโดยเหล่าบรรดาเนี่ยนะผู้อาวุโสของหุบเขาอมตะตั้งแต่เล็กเลยคือตั้งแต่ออกมาเลยเนี่ยคลอดมาปุ๊บใช่ไหมจะอยู่กับทางด้านฉินยี่หนิงเนี่ยกับซือจือหลิงเนี่ยพอประมาณหลังจากนั้นเนี่ยก็จะถูกเนี่ยพอเริ่มโตหน่อยก็จะถูกเนี่ยผู้อาวุโสต่างๆนานาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้อาวุโสฉินฟ้านะคนอื่นๆนำไปเลี้ยงนำไปสอนเนี่ยหนังสือต่างๆคราวนี้แหละชินหาวนะครับก็เลยมีความเนี่ยผูกพันกับทางด้านตระกูลฉินเนี่ยมากกว่าทางด้านนะตระกูลสื่อแต่ทางซือหาวเนี่ยจะมีความผูกพันทางด้านตระกูลสื่อมากกว่านั่นเองครับ คราวนี้พอซือหาวเนี่ยเอาชนะผู้อาวุโสเนี่ยฉินฟ้าได้เรียบร้อยแล้ว นะครับสุดท้ายเนี่ยเขาต้องมาประลองกับทางด้านน้องชายตัวเอง แน่นอนแหละว่าซือหาวเองเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าได้โครงหน้าใบหน้าเนี่ยไอ้นี่น้องกูแน่นอนเลยดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการปะทะกันแต่ซือหาวเองเนี่ยก็ไม่ได้แบบเอาจริงเอาจังอะไรมากนะครับก็ไม่ได้ถึงกันแบบเจ้าให้ตายกันไปข้างหนึ่งก็คือเป็นการแค่ประลองอย่างเชิงต้องบอกได้ชินหาวเนี่ยอายุน้อยกว่าซือหาวประมาณปีสองปีบวกกับตัวเขาเองเนี่ยทั้งชุดเกราะเนี่ยเป็นชุดเกราะที่เป็นชุดเกราะเทพเจ้าโอ้โหคือว่าดีทุกอย่างแค่แบบว่าเขาเรียกยังไงลูกคุณหนูอะมีทุกอย่างกองไว้ที่ตัวเองเลยไม่ต้องไปหามีแต่คนประทานให้แล้วก็มีคนอ้อนมีคนโอ๋เนี่ยตลอด แน่นอนแหละหลักๆแล้วเนี่ยสาเหตุที่ชินหาวนะครับค่อนข้างจะน้อยใจพ่อแม่เนี่ยเพราะเนื่องจากโดนคนของทางด้านฝั่งหุบเขามาตาเนี่ยปั่นหูว่าเฮ้ยมึงอะเกิดมาเพื่อช่วยพี่ชายมึงนะให้รอดชีวิตอะไรประมาณนั้นพอโดนเป่าหูเนี่ยทางด้านเนี่ยชินหาวนะครับก็น้อยใจพ่อแม่คราวนี้ก็เลยเนี่ยไปใส่ใจกับเราบรรดาผู้อาวุโสที่อยู่ในหุบเขามาตะมากกว่าในการประลองเนี่ยที่ดวลกันนะทั้งคู่แน่นอนแหละว่าซือหาวเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้เอาจริงอะไรมากนักเป็นการหยอกล้อเหมือนพี่หยอกล้อน้องถึงแม้ทางด้านเนี่ย ชินหาวนะครับจะแบบโชว์ skill เต็ม max แต่ก็ อย่างที่เห็นครับ ไม่สามารถทำอะไรซือหาวได้มากมายสเกลเนี่ยมันต่างกัน ชินหาวเนี่ยโดนนะพลังเนี่ยของซือหาวเนี่ยที่แบบ โชว์เข้าไปก็กระเด็นกระดอนไปเขาเรียกว่าสั่งสอนพอเหมาะพอเจาะคราวนี้พอเนี่ยชินหาวนะแพ้ไปเนี่ย คราวนี้อยากสู้อีกเอออยากสู้อีกงัดเอาทุกอย่างเลยคราวนี้ก็งัดออกมาอีกมีอะไรก็งัดเข้ามาสู้กันอีก สู้เพื่อแบบยังไงเดียใช้อาวุธนะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคต่างๆนานาเนี่ยที่เขาได้ฝึกเรียนรู้มาเนี่ยในการอยากจะก้าวข้ามเนี่ยบุคคลคนนี้หรือพี่ชายคนนี้ไปให้ได้เพราะเนื่องจากเนี่ยได้ฟังนะเรื่องราวของซือหาวเนี่ยมามากว่าเฮ้ยซือหาวเนี่ยเป็นผู้เยี่ยมยุทธนะและตั้งแต่ไอ้สงครามเนี่ยนะสองพี่น้องตระกูลซือ ซือหาวก็ยังสามารถเนี่ยชนะผู้มีตาดำสองลูกได้โอ้โห เรียบร้อยครับ คราวนี้ก็เลยเกิดอิจฉาไงก็เลยอยากลองไงว่าจะเหนือจริงเปล่าแต่พอเนี่ยเริ่มสู้แล้วขนาดซือหาวนะครับยังไม่ได้ใช้เนี่ยต้องดูสังเกตดีๆมาว่าซือหาวไม่ได้เอาชุดเกราะอมตะนะครับที่ออกมาใช้เหมือนกับที่สู้กับพวกผู้อาวุโสเนี่ยของตระกูลฉินนะครับอันนี้คือเป็นการแบบ เขาเรียกไงดีอะต่อให้แบบสุดๆเลยนะสังเกตดีๆเนี่ยชุดเกราะไม่ได้โผล่มานะครับถ้าชุดเกราะสีดำโผล่มาเนี่ยแปลว่าซือหาวพร้อมเอาจริงอันนี้คือแบบไม่เอาจริง ชินหาวเนี่ยซัดเต็มแรงก็ยังไม่สามารถเนี่ยจะทำอะไรซือหาวได้นะแบบ แพ้เขาเรียกว่าแพ้ขาดนะครับเออน้องไม่สามารถสู้พี่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเขาเรียกว่าประสบการณ์การต่อสู้เนี่ยของทั้งคู่นะแตกต่างกันเยอะเกินไป แน่นอนแหละหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีบุคคลคนหนึ่งครับโผล่มาไอ้นี่ชื่อว่าฉินจ้านฉินจ้านเนี่ยเป็นบุคคลนะที่เรียกว่ามันคลั่งในการต่อสู้มากเป็นบุคคลที่สลักอักขระกระดูกเนี่ยเอาไว้ตามกระดูกในร่างกายของตัวเองแล้วเขาเรียกว่าโหดอะอย่าว่าง่ายแล้วก็เป็นคนที่ทำร้ายเนี่ยปู่ของทางด้านซือหาวด้วย พอไอเนี่ยเนี่ยยั่วยศซือหาวนะครับยั่วยุซือหาวเลยแบบพูดแบบใจซือหาวเนี่ยนะครับเข้ามาสู้สุดท้ายซือหาวบอกจัดให้ พอเนี่ยได้รู้ข่าวนะครับจากไอ้นี่ว่าไอ้เนี่ยเนี่ยเป็นคนที่ทำร้ายอย่างงู้นอย่างนี้แน่นอนทั้งคู่เนี่ยแม่งก็เลยพักศึกกันก่อน ไอ้คู่นี้เนี่ยก็อย่างที่ผมเคยพูดไปว่าเขาไม่ได้สู้จริงจังเป็นการหยอกล้อระหว่างพี่น้อง คราวนี้แหละครับพอเนี่ยเกิดการสู้กันระหว่างเนี่ยนะครับชินชินจ้านกับ ทางด้านเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าชินจ้านกับทางด้านซือหาวปุ๊บมันเกิดมิติการเป็นแบบสะเทือนปังปังแล้วก็มีการพูดคุยว่าตอนนี้เนี่ยชินยี่หนิงนะครับแม่ของซือหาวเนี่ยกับซือเจือหลิงนะพ่อของซือหาวเนี่ยอยู่ในพื้นที่ในนี้แหละแต่ว่าอยู่ในอีกมิติหนึ่งนะเป็นอีกมิติหนึ่งซึ่งในมิติดังกล่าวเนี่ยมีการสร้างให้คล้ายๆกับที่อยู่เก่าของซือหาวนะครับนะหรือว่าที่อยู่ในดินแดนรกร้างนั่นแหละนะครับหรือว่าไอ้จักรวรรดิรกร้างอ่ะแล้วแต่ใครจะเรียกแล้วกันนะครับนครรกร้าง อ่า แน่นอนว่ามีการคล้ายคลึงกัน มิตินี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าถูกเนี่ยปิดกั้นเอาไว้ เพื่อไม่ให้ใครเนี่ยเข้าไปได้ ถึงขนาดเนี่ยซือจือหลิงนะครับมีกระดูกที่สามารถฉีกมิติออกได้ แต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะเนื่องจากตัวเขาเนี่ยเริ่มรับรู้แล้วว่าด้านนอกมันมีอะไรผิดปกติ เพราะเนื่องจากว่าด้านนอกเนี่ยมันสู้กันแบบโอ้โหอุ่นหนาฝาคั่งกันจริงๆ นะครับทางด้านเนี่ยทางด้าน ต้องบอกว่าชินฟ้านนะครับกับ ชินฟ้านเนี่ยแพ้ไปแล้ว คือทางด้านเนี่ยของ ชินจ้านนะครับก็คือไอ้ผมขาวเมื่อกี้แหละนะครับถ้าผมจำถ้าผมแบบว่าคาดคะเนไม่ผิดเพราะมันจะมีคนหนึ่งที่สภาพมันกวนตีนหน่อยมาอย่างนี้เลยนะครับ มาสภาพอย่างนี้เลย แล้วก็มาอวดโอ้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนกระทืบชายสิบห้ามหาเทพเนี่ยจนแพ้แล้วก็หนีจูกตูดขึ้นสวรรค์ไป อ่าแต่คราวนี้ก็มาสู้กันต่อนะครับระหว่างพี่น้องเนี่ย แน่นอนว่าทางด้านนะครับนะทางด้านชินหาวเนี่ยก็น้อยใจแหละนะครับ อาจารย์เหมือนเด็กน้อยใจเพราะเนื่องจากว่าพ่อแม่เนี่ยทำให้เขาเกิดมาเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยช่วยเหลือนะครับทางด้าน ของเนี่ยพี่ชายคนโต แต่คราวนี้พอนะเปลี่ยนโหมดมาเป็นสู้กับคนอื่นเนี่ยซือหาวจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งโดยทันที ซือหาวเนี่ยโมโหนะครับทางด้านฉินฟ้าเนี่ยที่เป็นว่ามาป่าวประกาศนะว่าตัวเขาทำอันนู้นทำอันนี้นับกระปูของทางด้านเนี่ยซือหาวเออชินจ้าเนี่ยเรียบร้อยครับคือตัวจริงๆแล้วตัวของชินจ้าเนี่ยนะพยายามให้ซือหาวกระทืบเขาแบบให้เต็มธรณีเลยแบบสู้กันแบบให้สุดจัดๆไปเลย เพื่อตัวเขาเนี่ยจะขโมยเคล็ดวิชานะครับเขาจะนิพพานและทำการเนี่ยขโมยเคล็ดวิชาเนี่ยขุนเฟิ่งจากตัวของ ซือหาว แต่ซือหาวดันรู้ทันนะครับก็เลยทำการเนี่ยตลบหลังจนในนั่นเนี่ยน่วมครับร่วงไม่ใช่มาไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ หลังจากเนี้ยซึ่งหลังจากนี้นะครับซือหาวเนี่ยจะทำการเขาเรียกว่าโหดจัดเลยก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่ซือหาวเนี่ยใช้นะครับให้ ต้องบอกว่าให้เจดีน้อยเนี่ยช่วยในการแบบว่าเพิ่มพลังอัพเวล อัพพลังขึ้นมาอีกจนสามารถสู้กับระดับ max max ได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนว่ามันยังไม่ใกล้มันใกล้เข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าในตัวอย่างเนี่ยมันมีหลายตอนที่มันคล้ายๆกับของในนิยายมากดังนั้นเนี่ยต้องดูว่าเขาจะรวบรัดหรือเขาจะบีบหรือเปล่าตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับหรือเขาจะเอามายัดรวมเลยหรือเปล่าแต่ที่เราเห็นเนี่ยเหมือนพี่น้องตีกันเลยนะครับยังไม่เห็นเนี่ยทางด้านนะครับ ซือหาวเนี่ยจะสู้กับเหล่าบรรดาเทพสักที เพราะว่าในตอนสู้กับเหล่าบรรดาเทพเนี่ยที่หุบเขานี้เนี่ยมันจะมีอาการมันจะมีเอฟเฟกต์แบบนี้เลยเพราะเนื่องจากตอนสู้กับน้องเนี่ยซือหาวไม่ได้สู้อะไรแบบจริงจังนะครับไม่ได้สู้แบบเอาเป็นเอาตายอ่ะสู้แบบแค่อย่างเชิงอะไรกันประมาณนั้นอ่า เนี่ยแล้วมันจะมีเทพนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นอ่าไอ้พวกที่เป็นเทพลงมาพักผ่อนนะครับหรือเป็นพวกที่แบบกึ่งกึ่งกับจะจุดไอ้พวกจุดในจุดไฟเทพเจ้าแหละที่จะมาสู้กับซือหาวมันจะมีพวกประเภทนั้นอีกประเภทหนึ่งที่มาสู้คือต้องบอกงี้ก่อนมันจะไล่ระดับเลยจากโอ้โหผู้อาวุโสกระจอกไล่จนแบบเขาเรียกว่าว่ากำลังแล้วก็ไปถึงไอ้ผู้สูงศักดิ์แล้วก็ไอ้พวกกึ่งจุดไฟเทพเจ้าแล้วก็ไอ้จุดไฟ เทพเจ้าแบบ เขาเรียกว่าจอมปลอมอ่ะเออมันจะมีไล่ไล่ไปอย่างนี้เลยลงไม้ซือหาวในกระทืบแล้วกระทืบอีก ซือหาวเนี่ยไอ้ทวนเนี่ยเขาเรียกว่าทวนวงเดือนประจำประเทศหินผานะครับเป็นทวนที่มีความเนี่ยเกี่ยวข้องกับขุนเฟิงเออต้องบอกอย่างนี้มีความเกี่ยวข้องกับขุนเฟิง นะ ไอ้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่อาวุธที่ล้ำค่าเหมือนกันอนาคตเดี๋ยวก็วอดวายนะครับนะตอนศึกสู้กับเจ็ดเทพ ต้องบอกว่าซือหาวนะปะทะเจ็ดเทพ ศึกนี้ก็เป็นศึกใหญ่อีกนะครับซือหาวเนี่ยก็เขาเรียกว่าเกือบจะตายห่านะครับถ้าไม่ได้ไอ้นกกระปิดเนี่ยที่ว่าซือหาวเมื่อก่อนไล่จับนะครับแต่ไล่จับไม่ได้โดนกลั่นแกล้งตรงนี้ spoil เพิ่มให้ละกันแต่อีกนานครับกว่าจะได้ดูแต่บอกได้เลยว่าฉากนั้นเนี่ยน่าจะเป็นฉากที่บีบหัวใจมากถ้ายังคงทำต่อไปถึงตอนนั้นนะ อันนี้ผมก็ภาวนาแหละนะครับอันจริงถือว่าโลกอันสมบูรณ์เป็นอีกหนึ่ง ANIME จีนที่มีความน่าสนใจและมีความน่าดูผมอยากให้เขาทำต่อต่อไปนะครับเพราะมันยังมี ANIME จีนอีกหลายเรื่องเนี่ยที่ทำออกมาแล้วนะครับนะมันดีแต่ว่ามันไม่มีคนแปลที่สามารถเข้าใจในคำพูดหรือว่าเข้าใจใน อ่าเขาเรียกว่าแต่ละบทได้นะครับนะเหมือนกับคนไม่มีเวลาไปแปลนะครับอย่างเช่นอ่าไอ้นักสู้แห่งดวงดาวอะไรพวกนี้มันสนุกนะครับถ้าใครเคยอ่านมังงะเนี่ย เคยอ่านมังงะนะครับเคยอ่านนิยายเนี่ยจะรู้ว่ามันสนุกมาก อันนี้จริงๆ ก็หลายๆเรื่องครับรวมไปถึงไอ้เรื่องลูกเขยสุดยอดลูกเขยนั่นก็มีนะถือว่ามีหลายเรื่องมากของจีนที่ดีครับแต่ว่าไม่มีการแปลมาไม่เหมือนกับของเอ่อทางด้าน ANIME ญี่ปุ่นเนาะถือว่าท้ายคลิปเนี่ยเป็นการพูดคุยแล้วกันนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแบบ ยังไงดีอยากทำอย่างนี้เยอะๆนะแต่ว่าตัวอย่างมันน้อยมากจริงๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้าเป็น ANIME เรื่องไหนก็เดี๋ยวมาเจอกันแล้วกันนะครับอาจจะข้ามโยชน์ไปทางญี่ปุ่นมั่งก็ได้นะครับนะ โอเคครับเจอกันนะคลิปหน้าขอบครับ